Read Around อยากให้คุณบัณฑิตเล่าถึงชุดนี้สักนิดนึงค่ะ ชุดที่ออกใหม่ล่าสุดขาสั้นคลาสสิกค่ะที่เห็นอยู่จะมี
ครับผม
I feel good อันนี้ยังไงคะอันนี้สีเขียวเชีย
ครับผม ครับ
แล้วก็ตอนนี้ออกมาทั้งหมดกี่แผ่นแล้วคะในชุดขาสั้นคลาสสิก
ทั้งหมด 6แผ่นครับ6 แผ่น
6 แผ่นอ๋อ
ครับจริงๆในซีรีส์มีทั้งหมด8แผ่น
เดี๋ยวจะทยอยออกมาตอนนี้6แล้ว
นะครับ ครับผม
ค่ะมีอะไรบ้างคะ
แต่ละแผ่นก็เป็น มีใจเย็นๆ
ค่ะ
มี I feel good มี High Energy Classics นะครับแล้วก็มี
อ๋อ ของดิฉันคงจะต้องเป็นใจเย็นๆแน่เลย
ละ ครับผม
<laughs> ควรจะเลือกฟังอันนี้
<laughs> ครับผมก็อันนั้นก็ popular พอสมควรนะครับแผ่นนั้นก็ขายดีมาก
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีอะไรอีกคะ 6
มีละระบายหลับสบาย
อ๋อ
นะครับ
อันนี้ไว้กล่อมเฮกล่อมทั้งลูกและตัวเอง
ครับ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับ
ค่ะเอ๊ะอย่างนี้มันจะเข้า
นะครับ
concept พวก music therapy หรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ตั้งใจจะเป็นให้เป็นอย่างนั้นด้วย
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าดนตรี คลาสสิกเนี่ยแน่นอนมันมีผลต่ออารมณ์มีผลต่อสุขภาพมีผลต่อสมอง
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับอย่างเช่นที่หลายคนรู้จักในดนตรีของโมซาร์ทครับผม
Mozart effect ค่ะ
นะครับ
คุณผู้ชมคะคุณบัณฑิตกำลังเล่าให้ดิฉันฟังถึงเสน่ห์ของเพลงคลาสสิกนะคะที่ทำให้เขาหลงรักจนหัวปักหัวปั๊มและก็นำมาสู่อาชีพที่ทำให้มีความสุขในวันนี้ค่ะและนั่นก็ทำให้ดิฉันเข้าใจเพลงคลาสสิกในมุมมองใหม่นะคะแถมยังได้รู้จักคุณบัณฑิตในอีกมุมมองหนึ่งด้วยค่ะทราบมาว่าคุณบัณฑิตเนี่ย ชอบอาหารปักใต้มาก
อ๋อเพราะตัวเองเป็นคนเกิดที่หาดใหญ่
หาดใหญ่ค่ะ
จังหวัดสงขลานะครับก็มีความผูกพันกับทางใต้อยู่แล้ว
อาหารใต้
คุณพ่อก็ไปหาดใหญ่ประจำแล้วก็ชอบซื้อของมา
ค่ะ อืม
อาหารโปรดของผมก็คือแกงเหลือง
ค่ะ
คั่วกลิ้งต้องแซ่บต้องเผ็ด
ค่ะ พอรู้จักไลฟ์สไตล์ของคุณบัณฑิตอย่างเงี้ยก็ทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะวาทยากรระดับโลกเนี่ยก็สามารถแตะได้นะคะคุณผู้ชม <laughs> สัมผัสได้ค่ะเอื้อมถึงได้นะคะ2
<laughs>
ทีแล้วนะคะคุณบัณฑิตบอกคุณบัณฑิตคะคราวนี้เรามาคุยกันถึงเสน่ห์ของเพลงคลาสสิกค่ะในความคิดของคุณบัณฑิตเนี่ยคิดว่าอะไรคะเป็นเสน่ห์ของเพลงคลาสสิก
มี3อย่างครับ
ค่ะ
อย่างแรก หนึ่งความไพเราะ
ค่ะ
นะครับผมเพราะมันอยู่มาได้200-300 ปีเนี่ยต้องมีเหตุผลละคนทั่วโลกต้องคิดว่ามันเพราะ
ต้องแน่แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
ปัญหาก็คือว่าการนำเสนอคือคนไทยอาจจะคิดว่าไม่เพราะหรือว่าเข้าถึงยากหรือว่ายาวเกินไปหรือน่าเบื่อหรืออะไรเหตุผล108แล้วปัญหาไม่ใช่อยู่ที่เพลงปัญหาถึงอยู่ที่การนำเสนออันนั้นข้อ1คือความไพเราะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับและเสน่ห์ของเพลงคลาสสิกข้อ2ก็คือ ความการมีประโยชน์นะอันนี้ไม่มี
ค่ะ
ดนตรีประเภทอื่นน้อยอย่างที่จะได้ถูกวิจัยมาว่ามีประโยชน์ต่อสมองต่อสุขภาพต่ออารมณ์นะครับ
ค่ะ อารมณ์ อืม
ยกตัวอย่างเช่นมีการสามารถกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์นะครับทั้งผู้ใหญ่และเด็กแล้วก็เพิ่ม
ค่ะ
IQ ของเด็กอย่างเช่นดนตรีของโมซาร์ท
ค่ะค่ะช่วยความจำด้วย
ใช่ครับใช่ครับแล้วช่วยให้มีสมาธิเพิ่มเรียนเพิ่มพลังการเรียนรู้นะครับโอ้มีประโยชน์เยอะแยะมากมายอันที่3ก็คือ
อืม
มันอยู่ได้ตลอดไป
อ๋อ
มันเป็นอมตะก็คือว่าคุณซื้อซีดีแผ่นหนึ่งเนี่ยคุณใช้ตลอดชีวิตเลย
ค่ะ อืม มาถึงอัลบั้มของคุณบัณฑิตตอนนี้เนี่ยออกมาทั้งหมดกี่ชุดแล้วคะ
โอ้ยนับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วนเยอะมากเป็น
ค่ะ
เกือบ20ชุดได้มั้ง
อืม
ครับผมภายใน1 ปีมีอัลบั้มมา20อัลบั้ม
ค่ะ
<laughs> ถึงไหม
ค่ะค่ะ <laughs> ก็ต้องบอกว่าสมศักดิ์ศรีวาทยากรระดับโลกนะคะค่ะอันนี้คุณบัณฑิตบอกโอ้เยอะแยะมากมายแล้วคราวนี้ถ้าจะแนะนำให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้เลือกฟังเนี่ยค่ะจะ
ครับผม ครับผม
มีแบบเคล็ดลับในการเลือกยังไงคะเอ๊ะยังไงมันน่าจะเหมาะกับเราไม่เคยฟังมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับผมครับผม อันนี้เนี่ยเป็นแพคเกจจิ้งแบบใหม่ที่ผม
นำเสนอ
คิดว่าน่านำเสนอได้ง่ายๆ
ค่ะ
คุณเลือกดนตรีคลาสสิกเหมือนเลือกไอศกรีม หมายความว่าไง คุณชอบรสไหนคุณหยิบรสนั้น สมมุติคุณอยากจะได้
แต่ว่าตอนแรกไม่รู้เลยค่ะว่าเราชอบกินรสไหนนี่คือซื้อให้หมดก่อนของคุณบัณฑิต
มีให้ชิมมีให้ชิมก็ได้
อ๋อมีให้ชิมไม่จำอ๋อ
ไปชิมที่เซีย
<laughs> อ๋อไปชิมไอศครีมได้ที่ C1
ครับผม
ไม่ใช่ไอศครีมนะคะคุณผู้ชมอันนี้เราพูดถึงอัลบั้มเพลงของคุณบัณฑิตค่ะแล้วก็ไปฟังได้ที่นั่น
ครับผม แต่ว่า ครับผม
ค่ะ
คือหมายความว่าไงเลือกดนตรีคลาสสิกเหมือนเลือกไอศครีมเพราะว่าสีสันสวยงามอย่างหนึ่งแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าคุณอยากได้อารมณ์ไหนคุณก็เลือกอารมณ์นั้นอย่างเช่นคุณอยากได้
ค่ะ
ใจเย็นๆคุณอยากได้อัลบั้มที่ว่าทำให้คุณใจเย็นๆมันเพลงมันสบายๆชิลๆทั้งแผ่นนะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนอารมณ์ทั้งอัลบั้มนะทั้งแผ่นเลยเป็นอารมณ์นั้นคุณก็หยิบอันนั้นได้หรือไม่ถ้าเกิดคุณต้องการเพลงที่แบบว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
high energy แบบทำให้กระตุ้นร่างกายหรือว่าให้กระฉับกระเฉงก็อันนี้ high energy classics
ค่ะ
นะครับก็มีหลายรสให้เลือก
อื มค่ะ
ละบายหลับสบายอยากจะหลับสบาย
ค่ะ อันนี้เด็กก็ฟังได้ผู้ใหญ่ก็ฟังดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ดนตรีนี่เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยของดนตรีคลาสสิกคือ
ค่ะ
ดีสำหรับครอบครัว
อ่า
นะครับ
ตอนนี้เนี่ยนอกเหนือจากคุณบัณฑิตเนี่ยทำอัลบั้มเพลงแล้วเขียนหนังสือแล้วและยังมีอะไรอีกคะที่เป็นฝันในอนาคตที่อยากจะทำ
ครับ อืมก็มีเป็นคำถามที่ดีมากเลยมีเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ผมเคยเขียนไว้เป็นเรียกว่า dream list เป็น list แห่งความฝันโอ้โหมีเป็น
อ๋อคล้ายๆ success list ที่เคยทำมาก่อน
ครับผมครับผม
อะไรประมาณนั้น
ก็มี จริงๆแล้วเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยเป็นเรื่องของการให้มากกว่าคือในเมืองนอกในการไต่บันไดความสำเร็จเนี่ย
ค่ะ
ในเมืองนอกผมก็ทำไปเรื่อยๆก็คือต้องการที่จะให้คนรู้จักแบรนด์คนไทยเนี่ยเยอะ
ค่ะ
ขึ้นเยอะขึ้นก็คือ
รู้ว่าคนไทยนี่มีความสามารถนะ
ใช่ใช่ก็คือแสดงที่เมืองนอกเนี่ยในที่ที่สำคัญสำคัญมากขึ้นแต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
น่าจะเป็นส่วนของการ ไม่ใช่การแสดงละจะเป็นการให้ที่ความฝันของผมจริงๆเลยเนี่ยคืออยากจะให้มี วงดนตรีออเคสตราสำหรับเด็กนะครับแล้วเด็กเด็กทุกคนเนี่ยสามารถเรียนดนตรีได้ฟรี
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นความฝันของผมเลยต้องการให้เด็กด้อยโอกาสแล้วก็ เด็กยากจนเนี่ยได้เรียนดนตรีฟรี
ค่ะ ค่ะ
เพราะอะไรเพราะผมรู้ว่าการเล่นดนตรีเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตคนเลย ครับเพราะมันไม่ใช่เป็นแค่
อืม
สิ่งบันเทิงไม่ใช่นะการเล่นดนตรีเนี่ยมันทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนทำให้บุคลิกเขาเปลี่ยนทำให้เขามีวินัยนะครับในเมืองนอกเนี่ย
ค่ะ
โหงานวิจัยต่างๆเนี่ยบ่งบอกมาเลยว่า
ออกมา support
ใช่
ความเชื่อนี้ทฤษฎีนี้กันหมดเลย
ใช่การเรียนดนตรีนี่ควรจะเป็น หลักเลยของการศึกษา
ค่ะ
ของการศึกษามนุษย์
คืออยู่ในหลักสูตร
ใช่ใช่เพราะ
ตลอดตลอดโปรแกรมการเรียนอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะมันช่วยทุกอย่างช่วยให้เขาเก่งเรื่องคณิตศาสตร์มากขึ้นมาพัฒนาสมองเรื่องคณิตศาสตร์พัฒนา
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
วินัยของเขาแล้วก็ทำให้เขารู้จัก
ค่ะ
ทำงานด้วยกัน
ค่ะ
ในอันนี้เนี่ย
รู้จักทำงานร่วมกันเป็นทีม
ใช่ใช่ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ประเทศเราขาดมากเลยไม่ต้องให้คิดว่าต้องคนรวยเท่านั้นถึงจะเรียนดนตรี
ค่ะ อื ม
คนจนก็เรียนได้อยากจะมีวงออเคสตรา
ค่ะ
เด็กๆเด็กด้อยโอกาสสักวงหนึ่งอะไรนี่เป็นความฝันของผม
ค่ะ อืมแล้วตอนนี้เนี่ยฝันนั้นได้ก้าวไปไกลหรือใกล้แค่ไหนคะ
ครับ ก็พอเริ่มแล้วผมกำลังอยากจะทำงานกับวง
ค่ะ
กับองค์กรการกุศลบางอย่างนะครับตอนนี้ก็เริ่มคุยกันแล้วว่าเราจะมีวิธีการทำงานยังไงที่ว่าจะช่วยกันระดมทุน
ค่ะ
เพื่อที่จะทำให้ความฝันนี้เป็นความจริงนะครับ
คุณผู้ชมคะดิฉันชอบประโยคหนึ่งที่คุณบัณฑิตเขียนเอาไว้ในเล่มนี้ค่ะทำสิ่งที่รักยังไงก็รุ่งนะคะประโยคที่ว่าก็คือทุกคนเป็นคนพิเศษคุณเกิดมาเพื่อทำสิ่งยิ่งใหญ่ภารกิจของคุณคือต้องหาสิ่งนั้นให้เจอค่ะเพราะการอ่านคือทางลัดสู่ความสำเร็จนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับชีวิตค่ะแล้วพบกับ Read Aloud ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ